สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับก็ วันนี้นะครับกอล์ฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ ก็ จะพามาดูรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถโชว์ของทั้งฟอร์ดนะครับก็คันข้างหลังกอล์ฟนะฮะ เดี๋ยวเขาจะเอากลับไปแล้วนะฮะหรือว่าเปลี่ยนโชว์รูมที่โชว์ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสนะครับได้มาถ่ายทำนะครับ แล้วก็พาให้ลูกค้าในช่องได้ดูกันนะครับ บางท่านอาจจะได้เห็นจากช่อง YouTube ช่องอื่นแล้วเนาะวันนี้ก็มาดู นะครับก็จะพามาดูเรื่องของรายละเอียด แต่ต้องบอกก่อนออกตัวก่อนเลยนะครับ วันนี้จะ ไม่ถนัดเลยเนาะก็อาจจะไม่ถนัดอะไรพวกนี้มาก แต่เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่า มันมีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งของ ARB นะครับ ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะจับมือกันเนาะระหว่าง ARB กับ Ford นะครับที่ทำชุดแต่งตัวนี้ออกมานะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ เนี่ยครับรถโฉมที่เอามาทำก็จะเป็นสปอร์ต 4x4 นะฮะสปอร์ต 4x4 เดิมเนี่ย149,000 บาทนะครับ170 ม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะฮะแล้วก็วันนี้ใส่ชุดแต่งนะครับ ก็อยู่ในโชว์รูมแหละพื้นที่อาจจะดูแคบไปนิดนึง นะครับอาจจะดูแคบนิดนึงก็เดี๋ยวก็พาดูนะครับว่าเขา ใส่อะไรบ้างแต่งอะไรบ้างนะฮะ รถเป็นสีเทาที่โชว์นะครับ อย่างแรกที่ติดเลยเนาะก็จะเป็นตัวไฟหน้าครอบไฟหน้า ตัวนี้มีราคาบอกนะเดี๋ยวก็พาไปดูนะ ตัวราคาเห็นไหมครับมันจะเป็นพลาสติกเนี่ยกันพวกหินพวกอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นไหม เป็นพลาสติก นะนี่เป็นพลาสติกครอบออกมานะ ชุดแต่งของทั้งฟอร์ดนะ แล้วก็กันชนหน้าครับแน่นอนครับ ARB นะครับแบรนด์นี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เป็นระดับ top top ต้องบอกก่อนเลยดีกว่าไม่ใช่เป็นระดับ top top เป็นระดับ top นะฮะของพวกชุดแต่ง นะครับที่เป็นเกี่ยวกับออฟโรดอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ดูกัน นี่ถ้ารุ่นที่มีเซ็นเซอร์ใส่ได้ด้วยนี่ถ้ามีรูอย่างเงี้ยนะ นี่ใส่ได้ทุกรุ่นถ้าอย่างเงี้ย เซ็นเซอร์ก็ใส่ได้ แข็งมากอ่ะ มันดูแน่นมากเลยนะครับดู พามาดูรายละเอียดนะครับ ราคาก็ตามแบรนด์ นะฮะตามแบรนด์มีใส่ เรื่องของไฟ ใส่ทั้งคู่เลย ตัวถ่านเนี่ยก็ว่าน่าต่อพวกไอ้นี่ได้นะเนี่ย ต่อวิน นะครับดูจาก ตรงข้างบน ไฟเท่มากเลย นี่ ARB นะครับ Accessory มาดูใต้ท้อง ฮึบแล้วก็ขอนั่งก่อนวันนี้ใส่เสื้อขาวก้มไม่ไหว นะ ก็ ตัวนี้นะครับเป็นตัวใต้ท้องนะครับกันแข็งนี่หนามาก ผมจะบอกให้หนาแบบ หูหนามากอะเนี่ยดูครับ หนา นะครับแข็งมาก เป็นตัวกันกระแทกนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวพาเข้าไปดูมันมีกี่ชิ้น นี่ นะครับยาวไปเลย เนาะก็กันลากไปเลย ชุดนี้ 20,000 กว่าบาท นะครับข้างล่าง ชุดหน้าก็ 60,000 กว่าบาท มาครับตัวนี้ มาให้ดูกัน ก๊อปสุดกำแพงแล้วเนาะก็จะเห็นได้ประมาณเท่านี้นะครับ ดูครับ ตัวนี้ก็จะต่ออีกก็ต่อได้นะ มีจุดให้ต่ออีก มานะครับด้านข้างก็ อันนี้ก็เป็นคิ้วล้อของ Ford แล้วครับ ก็เหมือนเจนเดิมนะครับเหมือนเจน T6 นะครับมันไม่ได้เป็นผิวเรียบนะ มันเป็นผิวเหมือนแบบผิวทรายเห็นไหม ก็ลองโฟกัสดูก่อนเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม มันเป็นผิวเหมือนผิวทราย เดินยาง ของ Ford นี่ไม่ยิงซิลิโคนมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับตั้งแต่เจนเก่านะไม่ยิงนะฮะ มาดูโช้คกันฮึบ โช้คแพงมาก นะมาดูกระบอก โอ้โห เป็นทั้งน้ำมันทั้งแก๊สเลยทีนี้ นะก็นุ่มหนึบ นะ สุดยอดมาก เดี๋ยวไปดูพาไปดูข้างหลังด้วย ล้อก็ ล้อ18เนาะ ยางเนี่ยเป็นกู๊ดเยียร์นะครับเป็นแรงเลือดแต่ตัวนี้เป็น AT นะ เห็นไหม ตัวนี้เป็นยาง AT นะครับ อันนี้ชุดแต่ง มาดูชุดแต่งล้วนๆนะพวกนี้ก็อันนี้ของเดิม กันศาสตร์แท้ นะครับ แล้วก็แหลก เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดู ว่ามันนอกจากดูแหลกแล้วมันจะได้ดูเรื่องของจุดยึดด้วย ฮะ เห็นไหมอันนี้แหลก นะก็เป็นของ ARB นะครับแล้วก็เนี่ยที่บางคนถามเนาะ จุดยึดนะครับตัวสปอร์ตเนี่ยมันมีมานะครับเผื่อใครไปติดพวกเราหลังคาเนาะตัวนี้มันมีมาอยู่แล้ว ถอดยางอันดำๆออกนะ แล้วก็เนี่ยมันมีจุดยึดมาให้เห็นไหม ตัวนี้อันนี้มากับชุดนี้นะ อันเนี้ยครับมากับชุดเลยนะ เบสแหลก ปึ๊บ ก็จะยาวมา เห็นไหมฮะ มาถึงเสานี้เลย นะ ก็ลงก่อน สครับเพจที่เขาใส่ก็เป็น performance นะครับ ก็เหมือนที่เราติดกัน มา ข้างหลังก็เป็นตัวปิด นี่ก็ใส่มาเต็มระบบเลย แต่นี้เขาอุดมาด้วยนะเนี่ยที่ก๊อฟเห็นเนี่ยเห็นปะ เขาอุดรูมาเลยอะ ปกติมันแกะได้นะนี่อุดรูมา เดี๋ยวพาชมครับเดี๋ยวพาชม ตัวสปอร์ต นี่ก็ไว้ใส่พวกจักรยานอะไรได้เนี่ย นี่มาเต็มเลย ฮึบ มีตัวกั้นเนี่ยตัวปิดนะ อันนี้ก็ตุกนะ อันนี้ให้ดูก่อน นะ นี่แล้วก็ลากไปได้ นะให้ดูงาน เดี๋ยวพาไปดูราคาชุดแต่งครับ ก็ดึงกลับมาได้นะตัวนี้ก็แบ่งสัมภาระได้ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวกลับขึ้นตรงนี้กัน ผมนี่ก็ อยากรู้อยากเห็น นะนี่เห็นไหมมันเป็นรางเลื่อน เห็นไหม เราเลื่อนได้ เราเลื่อนออกเลื่อนอะไรได้นะ มันเป็นรางนะ ก็ขึ้นอยู่กับเราแบ่งแล้วล่ะนะครับเนี่ยแบ่งสัมภาระแบ่งของใช้ เราลากกลับมาก็ได้ เนี่ยครับก็ได้สุด เห็นไหม ก็ได้สุดรางแล้วก็ ถึงเวลาเลื่อนเสร็จปุ๊บใช่ไหมตัวนี้มันก็เป็นตัวล็อก นะล็อก ดูดิ น่าทำสีมันหน่อย เหล็กนะครับตอนมันเป็นเหล็กด้วยความว่ามันเป็นเหล็กอะเนาะโดนความชื้นโดนอะไรปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นออกไซด์แล้ว เนี่ยในตัวล็อก ก็ดีนะ ตัวนี้ก็ดึงกลับ ดึงกลับ โอเค ให้ดู เดี๋ยวกลับลงก่อน ฮึบ มันก็จะมีตัวฝา อันนี้ล็อกแล้ว ล็อกก็จะได้ยินเสียง นะ ตัวพวกนี้ก็ เสมอเขาเรียกครับเสมอ ขอบกระบะ นะฮะ ชอบคิ้วมากเลย ดูข้างหลัง ใหญ่มาก นี่แหนบ เห็นไหม ช่างเด็ดเลยจริง ก็พา หลายๆท่านมาดูนะครับ มาดูชุดแต่งหน่อยครับไม่คงไม่ได้ ระบุรุ่นหรืออะไรเนาะ มาดูกัน <laughs> นะครับ ดูสิ ดูราคาพวกกันชนนะครับ กันชนตัวครอบไฟเอ่ยโช้คเอ่ย นะครับ ก็เพื่อสนใจนะครับชุดแต่งพวกอย่างนี้เนาะ นะครับโช้คก็190,000นะครับโช้คก็มี190,000อะไรอย่างเงี้ยครับ พวกตัว scuff plate อะไรพวกนี้ก็มีราคาหมดเห็นไหมครับ roller shutter ก็มี นะ ก็อันนี้ก็ดูไว้นะครับเผื่อท่านใด ครับ ต้องการแต่งนะครับอันนี้ก็ ใช้ว่าเป็น DNA ของ Ford แบบเต็มๆเลยเพราะว่าเป็นชุดแต่งของทั้ง Ford 100% นะ ดูว่าทำมาครับเก็บรายละเอียดคือ maintenance เนี่ยก็ง่ายเห็นปะมันแยกชิ้นขนาดชิ้นเล็กๆเนี่ยครับเราทำต่อมาดู maintenance ง่าย ก็เผื่อท่านใดสนใจนะครับชุดแต่งอย่างนี้เนาะของ ARB ก็ สามารถที่จะ สั่งนะครับแล้วก็ติดตั้งได้ความได้เปรียบคือได้รับประกันตามตัวรถนะฮะ ตามอายุรถนะครับสำหรับชุดแต่งชุดนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นมาให้แล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ